สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม ปี 2024 นะครับทุกคน สวัสดีวันพระนะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะครับ ก็ให้ละบาปบำเพ็ญบุญ ทำกุศลให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ผ่องใสกันนะครับ ฆราวาสเราก็ถือศีลห้านะครับ ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักทรัพย์ ห้ามประพฤติผิดในกาม ห้ามพูดเท็จ พูดโกหก ห้ามดื่มสุราเมรัยนะครับ ข้อ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ ข้อ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 ห้ามพูดเท็จ ห้ามพูดโกหก ข้อ 5 ห้ามดื่มสุราเมรัยนะครับ ทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะครับ มีสติอยู่กับกายของเรา กับใจของเรากันบ้างนะครับ สาธุครับ